โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี้นะครับผมก็จะพาไปโซโล่นะครับผมดัน bios isle นะครับผมก็จะเป็นดันที่เข้ามาใหม่นะครับผมใน patch สิบสี่จุดสาม นะครับผมอ่าไปดูข้อมูลของดันนี้กันเลยนะครับอ่าก็ดันชื่อ bios Island นะครับผมหรือ bios isle นะครับผมก็เป็นดันใหม่นะครับผมใน patch สิบสี่จุดสาม นะครับผมก็เข้าได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไปนะครับผมอ่าแล้วก็ต้องทำ quest พวกอ่า flame basin มาก่อนนะครับผมอ่าไอที่ตีกองไฟครับผมอ่าสิ่งที่ได้นะครับผมก็จะเป็น token of hero นะครับผมแล้วก็ Price of Hero นะครับผมเวลาเข้าบอสได้นะครับผมก็อ่า token of Hero เนี่ยก็จะเอามาแลกเป็นแหวนได้นะครับผมเอาไป off ได้นะครับผมนี่ครับผมอ่า Price of Hero เนี่ยก็จะเป็นกล่องนะครับผมที่สุ่มไอเทมนะครับผมก็จะมีตามนี้นะครับผมก็ไอเทมที่น่าสนใจสำหรับ Warlock ก็จะเป็น Hero Magic Code นะครับผมอ่าถ้าตีเป็นเลขคู่เนี่ยก็จะไล่โดยไม่ถูกขัดขวางนะครับผมอันหนึ่งก็อาจะน่าสนใจตามอาชีพไปเนาะอ่าส่วนการ enchant แหวนนะครับผมก็มันจะมีสี่สล็อตเนาะความสามารถนะครับผมก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมในแต่ละสล็อตนะสล็อตแรกก็จะเป็นเพิ่มพวก stat นะครับผมสล็อตที่สองก็จะเป็นพวกเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ เอ ที เค นะครับผมแล้วก็อ่าสล็อตสามก็จะเป็นพวกเพิ่ม Max เอช พี Max เอส พี นะครับผมแล้วก็สล็อตที่สี่เนี่ยจะเพิ่มเป็นอ่า Def M Def เนาะส่วนการแลกเนี่ยก็จะต้องใช้ สามสิบ Token of Hero นะครับมาแลกนะครับอ่าข้อมูลบอสนะครับผมก็ อ่าธาตุ Undead เนาะก็ชื่อ Grim Reaper นะครับผมอังกุนะครับผมอ่าก็เลือดเลือดห้าสิบล้านเลยนะครับผมเดี๋ยวเราอาจจะ dispel ไปด้วยนะครับผมแล้วก็อ่า Soul Expansion ไปด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผมโอเคครับทางเข้าเราอยู่ตรงนี้เนาะก็ถ้าใครมาครั้งแรกก็คุยกับคนนี้ก่อนนะครับแต่ว่าผมไม่ต้องแล้ว ก็เดี๋ยวคุยกับคนนี้เลยสร้างปุ๊บ แล้วก็เข้าสู่ bios Island นะครับผม ช่วงแรกไม่มีอะไรครับผมก็ เดินให้ถูกแล้วกันอย่าหลงเหลือมอน นะครับมันหายากมากนะครับผม โอเคเมื่อพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับผม อ่านี่เดี๋ยวมันจะคุยกันเองนะครับ โอเคเดี๋ยวลากรวมกันเลยทีเดียวนะครับอ่าแนะนำว่าเดินข้างล่างก่อนนะครับ
โคเมดบ้างเนี่ยโคเมดไปโคเมด โคเมดอีกรอบครับ โอเค
ครับเดินลงมาครับผม อ่าแล้วเรา ไป อ่ะยังมันเหลืออีกตัวเอ้ยยังเหลืออีกสามตัวนะครับ ครับ
โอเคครับผม
ลากมาครับลากมาปั๊บ
แชร์ก่อนครับแชร์ก่อน
สอง สาม อ่า ถ้าตรงนี้ไม่ถึงก็คงต้องต้องไปตามเก็บ ที่เหลือนะครับข้างใน น่าจะ น่าจะเก็บน่าจะตกไปบางตัวนะอ่ะโอเค นี่ครับหนึ่งตัว สองตัวโอเค
โอเคครับผม โอเคครบแล้วเดี๋ยวเราไปต่อเลยครับผม
โอเคต่อไปก็จะเป็นมอนตัวใหญ่แล้วนะครับ โอเคเดินคล้ายแมปเดิมเลยครับผม โอเคครับ โอเค น่าจะเหลืออีกแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไป ตามหา โอเค เจอละ
โอเคครบแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปห้องสุดท้ายเลยครับผม
โอเค อ่า เดี๋ยวมอนแถวนี้ก็จะเป็นพวกธาตุ อ่า อันเดด หมดเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวใช้โซเอเพนชั่นเป็นหลักนะครับ กับ คิมสันล็อกก็ได้ครับ <laughs> โดนแช่นะครับ มันตีแม่นมากนะครับ ระวังไว้ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ ยิ้มสั่นล็อกไว้ได้ อืม โอเคครับ เหลือน้องหมา น้องหมา ระวังนะครับ ระวัง ระวังครับ โดนกัดทีนี้หยุดยาวนะครับ หยุดยาวนะครับ หยุดยาวนะครับผม ป๊าบ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ปลา รวมรวมรวมครับผม โอเค บอสมาแล้ว โอเค โอเค ฆ่าไปเลยครับผม ถึกอย่างเดียวครับ บอสตัวนี้ครับผม แล้วก็ไม่มีอะไรครับผม แล้วก็ไล่โคเมดก็ dispel เอาครับผม dispel ครับ dispel นะครับ โอเค
Boring.
อืม dispel ไม่ติดนะครับ
โอเค
โอเค อ่า intensification มาแล้วนะครับผม จัดไปครับผม ยาวๆ
อืม โอ้โห ขึ้นเกือบสองแสนแล้วครับผม
อ่าใกล้ตายแล้วครับผมบอส มา โอเคจบครับผม ได้กล่อง Rise of Hero มาหนึ่งกล่องนะครับผม เปิดโชว์ไปเลยครับผม ไวสลิมโอ้ย
สัตว์
โอเคครับผมโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับดัน bios Island นะครับผมก็เป็นดันที่กลางๆเนาะแต่ว่าบอสเนี่ยจะเลือดเยอะนิดนึงนะครับผมเน้นการ Dispel เอาละกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับผมจะเป็นการโซโล่ดันไหนนะครับผมฝากติดตามชมตอนต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ